สิบสามครับ<ด>คำเต็ม่น่งทัง้งสิบสิบสามเมื่อเดามาครับตอนสวัสดีครับผมอัตพง์ยืนยงนานนะฮ <c oughs> ะจากสิงห์บุรีนะครับวันนี้ที่มาวันนี้ก็มากับญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆอนอะไรต่างๆเนี่ยจากลบบุรีและสิงห์บุรี สามหลักเนี่ยก็ทุกครั้งที่เจอกันก็คุยเรื่องพระของท่านผอ,อสมเด็จพุทธการโตอะไรต่างๆเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดก็ญาติๆนี่ก็มีความรู้สึกที่ดีว่ารู้สึกว่าศรัทธาและอะไรต่างๆ,ๆเนี่ยเลยก็อยากจะได้พระทองคําเลยก็คุยไปคุยมาก็มามากันเลยฮะ มามากันเลยแล้วก็มาแล้วก็วกถูกใจที่ได้มาเห็นคณะหาที่มีสมเด็จพิจิารจ์โตรู้สึกดีใจทุกครั้งนะฮะเพราะว่าผมก็มาบ่อยมากับเพื่อนสายประกวดพระลพบรีสิก <hel> ุลีเนี่ยฮะเพื่อนๆก็ดีใจทุกคนที่เจอพอครับ ก่อนอื่นผมไปไปชิดตาลเกตยอยู่สันขบุรีชัยนาทเนาะขอทำความเคารพกับพอ,อฟ้าในวันนี้ที่พี่ๆนำพาพวกผมมาทั้งสามคนมันตื้นตันพูดไม่ออกจริงๆเนาะมาเห็นคลือหาดอันโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งชีวิต อายุจะเจ็ดสิบแล้วความรู้สึกเนี่มันปลื้มใจจนน้ำตาจะไหลเลยนะคนหัวลุกทุกครั้งที่เยื้องย่างเข้ามาในประตูแต่ละช่องละช่องอ่ะมันพูดไม่ออกแล้วยิ่งมาเห็นพอฟ้าซาลีละของแกนี่เหมือนราชวงศ์รอสีอ่ะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ตามที่เคยเห็นราชวง์คงแกมาเนาะไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะขอทำความเคารพทุกๆคนน้องๆทุกๆคนเนาะและพันตำรวจโทรข้างหลังผมเนี่ยคือสารวัตร <laughs> เขาก็เป็นเจ้าหนายผมว่าวางั้นเธอเนี่ยถ้าเป็นราชการ ครับผมทนิสสอนทีลาขันครับคือว่าวันนี้มานั่งคุยกับเพื่อนๆกันเรื่องพระนะครับเรื่องพระตรงคำเสตจเท่นี้ก็ทางเพื่อนๆเ,เนี่ยทุกคนก็บอกว่าเอออยากจะได้ผมก็เลยโทรมาท่านผอ,อว่านัดว่าวันนี้ว่างไหมวันนี้ท่านบอกว่าวันนี้ว่างผมก็เลยตีรถกันมาเลยตีหลังจากวันที่ผมประกวดพระ ผมประกวดวันที่21่<ๆ>เดือนเดนนี้นะครับประ,ประกวดโดยนี้ที่สามชุกสุพรรณบุรีแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นที่สมโก้อ่างทองครับอ,อ๋อผมส่งประกวดไอ้ทั้งหมด13องค์เป็นสมเด็จวันละครั้งของท่านผออฟ้าแล้วก็เกชโยทั้งหมด13รางวัลผมได้หมดเลย <c oughs> ได้รางวัลที่หนึ่งทั้งหมดเลยครับ แล้วเพื่อนอัอตพง์นี่เขาส่งหกองค์เขาก็ได้ทั้งหกเลยครับครับไดหกองค์เหมือนกันครับที <c oughs> นี้เป็นพระของท่านพออาฟ้าแท้หมดครับทุกองค์ส่งเข้าไปตอนนี้กรรมการเขารับหมดแล้วต่อไปนี้ทั้งไอ้วังหน้าอะไรพวกนี้รับหมดแล้วครับตอนนี้ยอมรับหมดแล้วครับเพราะว่ากรรมการก็ยอมรับหมดแล้วว่าสามารถส่งเข้าประกวดได้เลย ตอนนี้เขายอมรับอ๋อได้ในรางวัลรางวัลที่หนึ่งครับทั้งหมดเลยครับสิบสามครับครับได้ที่หนึ่งทั้งสิบสิบสามเมื่อเดวมาครับตอนนี้จะส่งจะส่งไปให้วัดเจริญเขาส่งมาเขาส่งฝากมาประกวดด้วยแปดองค์ผมก็เลยแพ็คผมไม่ได้ตั้งใจจะมาครับวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาพบท่านบอครับครับได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ ก็รู้สึกก็ดีใจครับโอ้โหพระท่านผอเนี่เพื่อนเพื่อนทุกคนที่ส่งแม้แต่แอน้าผมผู้หญิงอะนะอที่จมองเขาปึ๊สุภาพสตรีคนเดียวก็ส่งห้าองค์ก็ได้ทั้งห้าองค์เลยครับของขาพระสวยของท่านพอพระพสวยและเก่าของแท้นะครับนะครับสวยมากครับคือกรรมการนี่ยอมรับเลยครับว่าพอส่งปั๊บพอเห็นปั๊บนี่ ไม่ต้องใช้กล้องจับรับเลยร <c oughs> ับเลยครับวาพระสวยครับคร<ข>ับครับอหละเขาดูแล้วว่าแท้แล้วเกาถึงไปดูทีหลังครับพ <c oughs> ระสวยมากครับทุกองค์เลยที่เ,เพื่อนๆได้ไปนี่ทุกองค์ส่งเข้าประกวดได้หมดเลยครับ <c oughs>